สวัสดีครับ <coughs> เดือนนี้ก็เป็นเดือนพฤศจิกแล้ว 2563 กำลังจะข้ามปี ผมจะมาสรุปภาพรวมของกลุ่มโสดาโพธิสัตว์ ในมิติที่เรากำลังขยายตัวนะครับ ทีนี้เราก็มีคนถามว่าโสดาโพธิสัตว์เนี่ยที่ไปเรียนแบบบินไปเรียนแบบตูนแล้วก็สะสมเงินขึ้นมารับบริจาคแล้วก็ไปช่วยเหลือคนเนี่ยจะแตกต่างกันที่ตรงไหน มันคล้ายๆกับที่คนไทยบางกลุ่มเขามองว่าไม่ได้ลดละกิเลสเป็นแค่เพียงช่วยเหลือคนอื่นแบบสังคมสงเคราะห์ช่วยตอบให้หน่อยนะครับ ผมก็เลยมาย้อนกลับไประลึกนึกถึงว่าตอนที่อยู่ไต้หวันแล้วไปชื่นชมองค์กรพุทธฉือจี้ที่เรียกว่าเมตตาพาธรรมเนี่ยเขามีจุดเด่นที่ตรงไหน ผมก็จะมาประมวลสรุปให้ฟังตรงนี้นะครับ ก็คือว่า คนไทยเรามักจะเข้าใจว่าคนคนหนึ่งไปช่วยเหลือครอบครัวผู้ยากไร้ครอบครัวหนึ่งอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าไม่ได้ประโยชน์ก็แค่สังคมสงเคราะห์ยังไม่ถึงขั้นฝึกให้เขาเก่งอะไรขึ้นมานะสู้เรามานั่งสมาธิหลับตาฝึกตนเองอะไรเงี้ยหรือลดละกิเลสของตัวเองเนี่ยดีกว่านะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่ทางองค์กรพุทธฉือจี้เนี่ยเขาตีแตกผมถือว่าเขาเป็นนวัตกรรมการฝึกอบรมคนแต่ผมพยายามจะสื่อแต่สื่อไม่ออกแต่วันนี้จะพยายามพูดว่างานที่ฉือจี้เนี่ยเขาลงไปช่วยเหลือคนเนี่ยคือเราไปมองฉาบฉวยว่าแค่คนคนหนึ่งไปช่วยคนคนหนึ่งแต่ไม่ใช่ฉือจี้เนี่ยเป็นองค์กรใหญ่มากที่ฝึกเป็นขบวนการฝึกคนจำนวนเป็นหมื่นเป็นแสนขึ้นมาได้ ตรงนี้คือองค์ความรู้นะซึ่งไอตัวองค์ความรู้เนี่ยก็คือสิ่งที่แต่เดิมในตำราเนี่ยพูดยากพูดเย็นมากเลยว่าเราจะไปเป็นพระโพธิสัตว์เราจะไปช่วยเหลือคนอื่นได้ยังไง อีกฝ่ายหนึ่งก็มาตอบโต้ว่าโอ้ยเป็นโพธิสัตว์มันจะเป็นได้ยังไงมันไม่ใช่ง่ายอย่างนั้นหรอกนะก็ต้องไปเป็นอรหันต์ก่อนก็เลยกลายเป็นทฤษฎีอะไรมากมาย แต่องค์กรพุทธฉือจี้ในไต้หวันเนี่ยเขาตีกรอบตีแตกเหล่านี้ได้หมดเลยว่าไม่ใช่นะขอให้คุณเป็นเพียงคนดีแล้วก็มีคุณสมบัติอย่างน้อยศีลห้านะก็สามารถเป็นโพธิสัตว์ไปช่วยคนอื่นได้แล้ว ตรงนี้เราเรียกว่าโพธิสัตว์ในสังคมมนุษย์ไม่ใช่โพธิสัตว์ในฝันหรือโพธิสัตว์บนสวรรค์อย่างนั้นไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นตัวองค์ความรู้ที่ทางมูลนิธิฉือจี้เนี่ยเขาใช้เวลา50ปีบ่มเพาะมาเนี่ยก็คือเขามีเหมือนกับเรียกว่าเขาเป็นโรงเรียนหรือเป็นมหาวิทยาลัยฝึกอบรมให้คนธรรมดาเป็นพระโพธิสัตว์เนี่ยเห็นไหมศิลปะการฝึกอบรมให้คนธรรมดาเป็นพระโพธิสัตว์เนี่ยมันน่าจะเป็นคณะหนึ่งในมหาวิทยาลัยนะครับคณะอะไรคณะพัฒนาสังคมและมนุษย์ก็ได้ในเป็นต้นแต่เขามีศิลปะเขาไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็อย่างเช่นที่บอกไปแค่ช่วยคนธรรมดาเขามี8องค์ความรู้8 มรรควิธี8แบบเขาเรียกว่า8รอยเท้าเนี่ยนะ มาฝึกให้นักศึกษาของเขาเนี่ย ลงไปฝึกไปช่วยคนอื่นเหมือนกับที่เราจะฝึกหมอ ให้จบออกไปเป็นหมอที่ดีเนี่ยมันจะต้องคิด2อย่างหนึ่งจะต้องเก่งเชี่ยวชาญทางด้าน ร่างกายเรื่องสรีระเรื่อง สุขภาพขณะเดียวกันก็ต้องเก่งเรื่องการ เปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นหมอที่ดีไม่เอาเปรียบไม่ค้ากำไรเกินควรอย่างนี้เป็นต้นสองส่วนนี้ต้องไปด้วยกันนะเขาเรียกว่าธรรมะสอง เพราะฉะนั้นทางองค์กรฉือจี้เนี่ย เขาไม่ได้เน้นแต่ที่เพียงว่าไป ช่วยคนจนเท่านั้นเขาถือว่าการที่ฝึกนักเรียนของเขานักศึกษาของเขา ชาวฉือจี้ของเขาเนี่ย จะต้องมีหลายๆมิติ เพื่อลดทั้งกิเลส กามและทั้งลดกิเลสอัตตามนะเขาก็เลย ออกแบบมาตามเหตุปัจจัยทางความจำเป็นของเขาที่ผ่านไป50ปีเนี่ยได้ออกมา8แบบคือแบบที่1ก็คือให้ลูกศิษย์ให้ สาวกของเขาเนี่ยต้องลดตัวลงไปรับใช้ชาวบ้านโดยเขา มี concept หรือว่ามีปรัชญาประกบไปด้วยเลยว่า และต้องไปฝึกด้วยนะว่าอย่าไปมองว่าคนเหล่านั้นเป็นคนจน คนเหล่านั้นเป็นพระโพธิสัตว์ แปลงร่างมารับทุกขเวทนาเพื่อให้เราไปฝึก อ่อนน้อมรับใช้นี่ประเด็นอยู่ตรงนี้ไม่ทราบท่านจะฟังทันหรือเปล่านะครับก็คือ ฝึกให้ชนชั้นกลางที่มาเป็นลูกศิษย์ในมหาวิทยาลัยนี้นักศึกษาที่เข้ามาคณะนี้ คุณจะต้องมาเรียนรู้ที่จะอ่อนน้อมถ่อมตนลงไปนี่เป็นเพียงหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็ตีแตกแล้วว่ามันไม่ใช่แค่สังคมสงเคราะห์ละนะ แต่เป็นหนึ่งในวิธีที่นักศึกษาในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์คณะสังคมสงเคราะห์เนี่ย จะต้องเรียนรู้ภาค สนามนะลงไปเยี่ยมไปเลยเป็นต้นนะ อันที่สองเขายังฝึกให้ นักศึกษาในคณะ มหาวิทยาลัยนี้เนี่ยจะต้องมีความสามารถที่จะ อึดอดทนดูแลคนป่วยคนไข้ด้วยนะอันนี้เขาก็เลยสร้างโรงพยาบาลสร้างมหาวิทยาลัยเกี่ยวกับเรื่องผลิต พยาบาลผลิตหมอขึ้นมาแต่เขาสอดใส่เรื่องคุณธรรมเข้าไปในนั้นหมดเลยนะไม่ใช่เป็นแบบหมอหรือพยาบาลทั่วไปที่อาจจะเน้นเรื่องวิชาชีพมากกว่าอย่างเป็นต้น อันที่สองละเขาก็ฝึกชาวจีนของเขาเนี่ยให้เวลาเห็นคนป่วยคนไข้เนี่ยฝึกใจไว้เลยว่าไม่ได้ดูแลคนธรรมดาแต่ผู้ที่อยู่ตรงข้างหน้าเราเนี่ยคือพระพุทธเจ้า เราจะต้องอ่อนน้อมอย่างไรเพราะว่าให้เขารู้สึกเลยว่าการที่เราได้อยู่บ้านและดูแลพ่อแม่เราเนี่ยมีบุญไม่แพ้กับที่เราไปสร้างวัดสร้างโบสถ์ไปกราบพระ เพราะว่าคนที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยคือพระอรหันต์คือพระพุทธเจ้าเลยนี่คือสิ่งที่ฉือจี้เขาฝึกอบรมคนของเขา ให้ลงไปทำงานดูแล้วก็เหมือนกับสังคมสงเคราะห์อีกแต่จริงๆแล้วก็คือฝึกใจของเขาให้ลงไปบริการรับใช้อย่าง เคารพเทิดทูนดุจดังพระพุทธเจ้าดุจดังพระอรหันต์ไม่งั้นถ้าไม่ทำอย่างนี้ไม่สอนอย่างนี้เดี๋ยวนี้ลูกหลานก็ทิ้งพ่อแม่ไปเยอะแยะเอาไปทิ้งไว้ใน ศูนย์สงเคราะห์นะ เรียกว่าแต่ก่อนมีลูกกำพร้าเดี๋ยวนี้กลายเป็นพ่อแม่กำพร้าที่ไม่มีลูกมาเอาใจใส่ดูแล ข้อที่3ฉือจี้ยังฝึกมวลหมู่สมาชิก ของตัวเองชาวฉือจี้หรืออย่างเช่นที่เราอยู่เมืองไทยแล้วก็ในอนาคตเราจะสร้างคนไทยให้เป็นชาวโสดาโพธิสัตว์นะครับ ก็ฝึกให้จะต้อง คือไม่ใช่ว่าแค่ช่วยเล็กช่วยน้อย ฝึกให้จนกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญเลยเพราะทางฉือจี้เนี่ยเขาสร้างมหาวิทยาลัยเลย นะมี6คณะสร้างคนของเขาให้เก่งเรื่องทำเรื่องเป็นหมอเลยเป็นพยาบาลเลยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านทำสื่อเลยหรือเป็นบุคลากรทางการแพทย์เพื่อเสริมสนับสนุน องค์กรที่เขามีอยู่แล้วเขามีโรงพยาบาลใหญ่ๆ7แห่ง นะมีโรงเรียนนั้นเขาก็จะมีคณะ เรื่องครูเรื่องการศึกษาเรื่องอะไรเขาสร้างมหาวิทยาลัยขึ้นมาป้อนบุคลากร งั้นตรงเนี้ยเราเป็นชาวโสดาโพธิสัตว์ในอนาคตในเมืองไทย ก็ต้องฝึกตัวเองให้เป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ตอนนี้เราก็มีโรงเรียนโสดาโพธิสัตว์อยู่ที่ภาคใต้แล้วค่อยๆเตาะแตะเริ่มต้นขึ้นไปนะครับ อันที่4ก็คือว่าฉือจี้เขาก็มีสถานีโทรทัศน์ แล้วก็สามารถส่งข้อมูลของเขาไปทั่วโลกเลยนะ นั่นก็หมายความว่าอะไรหมายความว่าชาวโสดาโพธิสัตว์ก็ต้องมีความสามารถที่จะฝึกสื่อสารจากตัวเองไปสู่คนอื่นด้วยใช่ไหมครับการฝึก เอาสาระสื่อออกไปเนี่ยมันก็เป็นศิลปะเหมือนกันนะครับนี่ผมพูดถึง4อย่างแล้วว่าการที่มาเป็นชาวโสดาโพธิสัตว์แล้วออกไปช่วยเหลือคนจนเป็นต้น เราไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นนะครับ เราวางแผนไกลๆเพราะว่าเราเห็นต้นแบบ องค์กรดีๆในต่างประเทศเยอะแยะแล้วนะไม่ใช่แต่เฉพาะที่ไต้หวันที่ประเทศอื่นๆอีกหลายๆแห่ง ยูนิเซฟอะไรต่างๆเราเอาจุดดีขององค์กรเหล่านั้นเนี่ย มาประเมินแล้วก็สรุปย่อลงนะครับนอกจากนั้นเรายังจะฝึกคนของเราเนี่ยให้มีลักษณะที่เรียกว่า เสียสละข้ามชาตินะไม่ใช่ติดยึดแต่แค่เพียงโอ้ฉันจะช่วยแต่คนไทยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นในระดับที่ยากขึ้นยากขึ้นไปแล้วเนี่ยเมื่อองค์กรมีทั้งคนมีทั้งประสิทธิภาพมีทั้งผู้เชี่ยวชาญและมีกองทุนแล้วก็ในที่สุดก็มีความเชื่อถือศรัทธาโอนเงินเข้ามาแล้วเนี่ย ทางฉือจี้เนี่ยเขาถึงขนาดส่งคนของเขาต้องพลัดบ้านพลัดวัฒนธรรมไปช่วยคนในชาติอื่น ช่วยคนในต่างศาสนาช่วยคนในต่างวัฒนธรรมซึ่งอันเนี้ยเราก็เรียนรู้มาแล้วว่าใจเขาใหญ่มากความรักของเขาเนี่ยเป็นความรักข้ามพรมแดนข้ามศาสนาวัฒนธรรม แม้แต่ภาษาก็ไม่จำเป็นนะครับเขาส่งคนจีนซึ่งอยู่ในไต้หวันแล้วก็ส่งคนในชาติอื่นๆซึ่งอยู่ในสาขาต่างๆ70ประเทศทั่วโลกเนี่ย เข้าไปในที่ที่มีปัญหาเช่นที่ตรงไหนที่มีแผ่นดินไหวที่ตรงไหนที่มีภูเขาไฟระเบิดมีน้ำท่วม ชาวฉือจี้ซึ่งปัจจุบันนี้มีอยู่ทั่วโลกประมาณ 500,000 คนแล้วเนี่ย จะ รับคำสั่งจากที่ประชุมหรือไม่ใช่รับคำสั่ง รับการติดต่อเชื่อมโยงเพราะว่าทางฉือจี้เขาไม่ใช้คำสั่ง เขาใช้ความสัมพันธ์ ทางมิตรภาพจนเป็นพาราดอลภาพให้เกิดขึ้นในมนุษย์เนี่ย เชื่อมโยงกันแล้วซึ่งพอเราเชื่อมโยงเป็นคนดีๆอย่างนี้แล้วเนี่ยมันก็จะเกิดเป็นเครือข่ายที่โทรศัพท์เขาก็อยากจะทำอยู่แล้วขอให้เพียงมีการเชื่อมโยงและการมารวมตัวกันก็จะก่อให้เกิดความผนึกเหนียวแน่น นะในทางอโศกเขาเรียกว่าสัมประสิทธิ์ นะในทางมหายานเขาก็เรียกว่าเป็นการรวมพลังของความดีงามเป็นต้นนะ แต่ในทางเถรวาทในเรื่องพวกนี้เรากำลังเริ่มต้นกันในประเทศไทยนะครับทั้งการที่จะส่งคนของตัวเองไปช่วยเหลือข้ามชาติก็ไม่ใช่สังคมสงเคราะห์อีกเพราะว่าเรากำลังจะส่งคนของเราไปฝึกไม่ใช่ไปดูที่ตรงปลายเหตุปลายน้ำว่าไปช่วยคนที่เขาตกน้ำไปช่วยคนที่เขา ตกหลุมตกบ่อไม่ใช่ต้องมองให้ลึกหน่อยนะครับคนที่มองว่าฉือจี้เป็นแค่เพียง สังคมสงเคราะห์เนี่ยกรุณามองให้ลึกหน่อยเรากำลังสร้างคนของเรา สร้างนักศึกษาแพทย์ของเราสร้างนักศึกษา ภาคเกษตรของเราเราสร้างคนของเราให้เก่งๆหลายด้านแล้วส่งออกไปช่วยเหลือสังคมเหมือนกับ ที่เราทำงานช่วยเหลือภาครัฐบาล ไม่ใช่รอเงินรอความช่วยเหลือจากภาครัฐ เรารวมตัวระหว่างพวกเอกชนด้วยกันเพราะว่าเราตั้งใจจะฝึกตัวเองเป็นคนดี ตั้งใจที่จะสร้างบารมีตามรอยอย่างพระโพธิสัตว์ตามรอยอย่างพระพุทธเจ้าไปถ้าไม่มีคนอย่างเราแล้วใครจะทำมา แล้วก็มัวแต่รอกันไปรอกันมาเมื่อไหร่ใครจะทำก็ต้องไม่คุณก็ผมไม่ผมก็เพื่อน แล้วเราก็ไปเฟ้นหาคนเหล่านั้นมาทำดังนั้นทางฉือจี้เนี่ยเขายังมีเรื่องชวนให้สละบริจาคอวัยวะสละ อะไรนะเขาเรียกว่าไขกระดูกไปช่วยเหลือพวกที่ก็ติดโรคติดอะไรที่ เป็นอะไรบางทีข้ามชาติมาเลยมาถึงก็เป็นลูคีเมียเลือดเป็นพิษต้องฉีดเข้าไปสร้างภูมิต้านทานอันนี้ยิ่งยากขึ้นยิ่งเชี่ยวชาญยิ่งขึ้นเลยนะครับ แต่อันหนึ่งที่จะเห็นได้ง่ายขึ้นก็คือยังมีอีกหน่วยงานหนึ่งก็คือหน่วยงาน ชวน ลูกศิษย์ของตัวเองสาวกของตัวเองลงไปเก็บขยะ เฉพาะในไต้หวันเนี่ยเขามีศูนย์เก็บแยกขยะตั้ง 5,000 ศูนย์เนี่ย มีสมาชิกที่เป็นฝ่ายเก็บแยกขยะให้เป็นแสนคนแสนคนขึ้นไป นะแต่ละที่เนี่ยก็มี 30-40 คนทำงานทุกวันทุกวันทุกวันแทบจะไม่มีวันหยุดเลยตอนเที่ยงเลี้ยงข้าวฟรีมื้อเดียว คนที่มาก็เป็นผู้ที่เสียสละจริงๆเขาก็เรียกว่าโพธิสัตว์รากหญ้านะก็เพราะว่าออกจากบ้านมาจะมาอยู่ที่ศูนย์แยกขยะก็ต้องเดินทางมาเองพกน้ำมาเองก็ได้กินมื้อเที่ยงมื้อเดียวแล้วก็กลับบ้านไปด้วยความภาคภูมิใจ นี่คือหนึ่งในขั้นตอนเหล่านั้น และยังฝึกคนของตัวเองเนี่ย ให้ทำหน้าที่คล้ายๆกับอสม.บ้านเรานะบ้านเราเรียกอสม.ของเขาก็เรียกว่าจิตอาสาประจำชุมชน คอยมีเรื่องมีอะไรคอยติดต่อประสานงานตำรวจติดต่ออะไรให้ง่ายเพราะบางทีคนที่อยู่ห่างไกลโดยเฉพาะในเขตชนบทที่ไต้หวันเนี่ยเขาก็ อาจจะไม่ค่อยสะดวกก็จะมีพวกอาสาสมัคร ซึ่งทำให้คนในหมู่บ้านเนี่ยเขารู้อ๋อนี่คืออสม.เราเรียกว่าอสม.คนไทยเข้าใจเลยนะครับเขาก็จะมีอาสาสมัคร ชุมชนอย่างเงี้ยประจำอยู่ทั่วเกาะไต้หวันเลยสิ่งเหล่านี้เมื่อเราไปเรียนมาแล้ว เรากำลังมาทดลองทำขอกำลังใจ ขอความช่วยเหลือ ทั้งแนวคิดและวิธีการ แล้วก็ยื่นมือของท่านมาแตะกับเราเพื่อเราจะลองสร้างเครือข่ายโสดาโพธิสัตว์อย่างนี้ให้เกิดขึ้น ตอนนี้เราทำแล้วจากชาวอโศกซึ่งอยู่ตามที่ต่างๆและมีความสามารถมีทุนรอนเราให้แต่ละคนบริจาคกันวันละบาทเข้ามาในองค์กรแล้วเราก็เอาเงินก้อนนั้นจากหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นตอนนี้เรามีเงินหลักแสนแล้วกระจายไป9จังหวัดแล้วนะครับ ค่อยๆฝึกคนของเราไม่ใช่ไปเน้นที่ตรงช่วยสังคมสงเคราะห์อย่างเช่นที่เรา พยายามสื่อว่าอย่าเข้าใจผิดอย่างนั้นเราตั้งใจฝึกคนของเราให้มีคุณภาพ หลายๆอย่างและในอนาคตเราจะค่อยๆสร้างเป็นค่ายอบรมนะครับเรามีตัวอย่างค่ายแพทย์วิถีธรรมของหมอเขียวเรามีตัวอย่างค่ายเหวียนซือเตียนของหมอที่มาจากไต้หวันเราก็ทำค่ายอย่างนั้นได้นะครับแล้วเราก็จะบวกเรื่องสุขภาพเข้าไปอย่างเช่นที่เราอาจจะเป็นค่ายสารพัดหมอ ไม่ใช่มีแต่หมอเขียวมีหมอขิงด้วย นะมีหมอกดจุดด้วยหมอนวดด้วยนี่เขาเรียกว่าค่ายสารพัดหมอนะครับ ผมก็มีความรู้เรื่องตบขูดดูดขัดสะบัดเจาะขันชนะไพเราะดนตรีก็เอามาผสมด้วยในการอบรมสัก 2-3 วันโอ้เรามีคนที่เป็นหมอแพทย์แผนไทยอย่างคุณวระนะเขาอยู่แถวบน เรามีกองทัพ ชาวอโศกซึ่งเต็มอยู่ทั่วประเทศไทย เราค่อยๆรวมตัวคนเหล่านั้นเข้ามาถ้าเผื่อเขามีจริตเหมาะสมและชอบแนวทางอย่างนี้ฝึกตน ลดละเสียสละแต่ข้อสำคัญ ชาวโสดาโพธิสัตว์มีอีกกรอบหนึ่งซึ่งเราหุ้มลงไปด้วยว่า คุณจะต้องมาฝึกอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นคนรับใช้ ไม่ตำหนิติว่าคนอื่นเลย นะจะต้องเคร่งสังวรตัวเองในการกินอาหารที่พยายามลดเนื้อสัตว์เรายังไม่ถึงขั้นว่าจะต้องเรียกร้องต้องมังสวิรัติเป๊ะมันจะเป็นไปเองในอนาคตแต่เราต้องการให้พวกเราอย่างน้อยอย่างน้อยมีศีลห้านะครับ ข้อสำคัญศีลห้าแล้วต้องอ่อนน้อมถ่อมตนไม่ตำหนิติว่าผู้อื่น จะมีแต่ความยิ้มแย้มยินดีที่จะฝึกฝนตัวเอง โดยไม่ไป ฝ่ายตรงข้ามอะไรต่างฝึกตัวเองก่อนนะครับฝึกนี่คือการรวมตัวของ เครือข่ายโสดาโพธิสัตว์ในยุคเริ่มต้นสัก 4-5 ปีแล้วในอนาคตจะมีทีมงานใหม่เข้ามาบริหารการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้เป็นไปในแนวทางที่เหมาะสมกับสังคมไทยในอนาคตและวันนี้ผมก็ขอจบนะครับว่า กลุ่มโสดาโพธิสัตว์ไม่ใช่สังคมสงเคราะห์นะครับเพราะเราจะทำอย่างต่อเนื่องการดูแลครอบครัวการทำกิจกรรมเหล่านี้เนี่ยเราไม่ได้แค่มาทำครั้งสองครั้งเราจะวางแผนเริ่มต้นที่5 ปี ใน5 ปีนี้เราจะระดมคนเข้ามาได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็เริ่มตั้งเป็นมูลนิธิแล้ว เริ่มต้นเรียนรู้การรวมตัวกันแล้วใน5 ปีนี้เราจะมีคนถึง50 คนไหมเราก็จะลองฝึกกันดูนะครับ ขอบคุณครับ